ฮัลโหล YouTube สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เนี่ยเห็นไหม อะไรข้างหลังผมนี่ มัน มันคือ <laughs> รางรถไฟนะครับผม หรือทางรถไฟ ลาวจีนนั่นเองเนาะ ในที่สุดมันก็มาถึงแล้วนะครับ พี่น้อง มันมาถึงท่านาแล้งแล้วนะครับผมเนี่ย ตรงหน้าแล้วก็จะเป็น สถานีรถไฟท่านาแล้งหนองคายนะครับ นะเชื่อมมาถึงกันแล้ว นะครับเนาะ ส่วนที่เป็นตอม่อด้านนู้นก็ เป็น ทางทางไป สี่ร้อยห้าสิบ ปีนะครับผมเชื่อมมา มาแล้ว ที่คราวก่อนผมทำคลิปไปครั้งหนึ่ง ว่ามันมาถึง สี่ร้อยห้าสิบ ปี ใกล้จะ อ่าข้ามข้ามเส้นทาง สี่ร้อยห้าสิบ ปีมาเชื่อมกับอ่า อ่าสถานีท่านาแล้งนะครับท่านาแล้งก็คือด้านด้านนี้นะครับผมมุ่งสู่ อ่า หนองคายจังหวัดหนองคายนะครับ เชื่อมต่อหากันนะครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับมีการวางรางมาถึงนี้แล้ว มาถึงนี้แล้วนะฮะพี่น้อง นะครับนี่คือการวางรางนะ เครื่องจักรกลของพี่จีนเขานะครับผมเทคโนโลยีเขาสุดยอดนะครับ เมื่อไหร่ อ่าพวกเราจะทำทำเองเป็นบ้างนะครับผมเนาะ จีนเขาเก่งนะครับผมเนาะ นู่นตอหม้อยังเป็นตอหม้ออยู่ยัง ไม่ทันได้วางคานนะครับ ซึ่งไปนู่นก็ เส้นทาง สี่ร้อยสิบ ปีอย่างที่ผมบอกแหละ ข้าม ถนน สี่ร้อยสิบ ปีมานะครับ นะ ที่ผมถ่ายคราวก่อนนะครับ แต่ทำไมเวลาผมมาถ่าย ทำไมคนงาน มันไม่ทำงานสักทีนะ มาเลยก็เจอแต่ตอนเขาหยุดนะครับนี่ ตอนนั้นก็มุ่งสู่ ท่านาแล้งนะครับ อ้าวเดี๋ยวซูมเข้ามาให้ดูขี้เกียจไปนะครับรถมันเข้าไป คงเข้าไปไม่ถึงนะครับผม รถใหญ่ผมผมคงเข้าไปไม่ถึง ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะเข้าไปได้นะครับ นะเห็นมอเตอร์ไซค์ลางๆเขาขี่เข้าไปเล่นนะครับ นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้จะ ส่งผลเป็นจริงแล้ว นะ เนี่ย คนงานนะครับ ทำงานใช่ไหมเฮ้ย กูอยากจะดูนะวางรางวางยังไงอ่ะ เราเห็นเชยมังแชร์แวร์อยู่เว้ยมันยังมาถ่ายยำอะไรกันเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้แหละครับผมเนาะมาอัปเดตความคืบหน้าให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า เขามีการวางรางวางเสาตอหม้อวางคานทางรถไฟลาวจีนมาถึง อ่าท่านาแล้งแล้วก็แค่นั้นเองนะครับมามาอัปเดตความคืบหน้าให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ